แม่ ช่วงนี้มันบอลยุโรปเนาะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดง manchesterunited เนี่ย ก็จะเงียบกว่าทีมชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะว่าเราพักผ่อนนอนหลับไม่ต้องนอนดึก ไม่ต้องไปเสียสุขภาพเตะบอลช่วงกลางสัปดาห์ แต่เอาตรงๆก็คือไม่มีปัญญาไปเล่นนั่นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ้นจะมาพูดถึง 4 นักเตะที่รูเบน อาโมริมดึงมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสักนิดหนึ่ง จะคุยกันแบบเป็นพิเศษ 1 คน ไม่ใช่เบนจามินเชสโก ไม่ใช่มาเทอุสคุนยา ไม่ใช่ทางฝั่งของไบรอันเอมเบลโมนะ เอมเบลโมเนี่ยแบกทีมเป็นขวัญใจคนใหม่แน่นอน คุนย่าเองยังไม่ยิงประตู แต่วิธีการเล่นความทุ่มเทในสนาม ก็เป็นขวัญใจคนใหม่ของเด็กผีเช่นกัน เบนจามินเชสโกอาจจะยังยิงได้น้อยไปหน่อย แต่มีส่วนร่วมมีประโยชน์กับเกมรุกของแมนยู ซึ่งด้วยชื่อชั้นเด็กผีก็ชอบอยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งคน ที่ตอนรูเบนอโมริมดึงเข้ามาเนี่ย เรามีเครื่องหมายคำถามกับเขาอยู่ นั่นก็คือเซนเนอร์ รัมเมน นี่ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมวัย 23 ปี เรางงกันมากเลยว่า โอ้โห ดอนนารุม่าไม่เอา เอมี่มาร์ติเนสไม่ได้ แล้วมึงไปเอาใครมาแทนวะเนี่ย ฮะ มันจะไว้ใจได้ไหม อายุก็ยังน้อย หน้าก็ใหม่ เล่นในลีกเบลเยียมมา ประสบการณ์ยังแบบ มันจะเพียงพอต่อการเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า แต่ว่า 2 นัดที่ผ่านมาที่เขาได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์ แล้วก็เกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูล มันพอจะทำให้เด็กผีรู้สึกได้ว่า เฮ้ย นี่คือผู้รักษาประตูที่เราสามารถไว้วางใจได้เวลาที่เขาลงสนาม เราจะเห็นได้เลยว่าเกมรับของแมนยูเนี่ย ดูเล่นแล้วมีสมาธิมากขึ้น ดูเล่นแล้วมั่นใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะพวกมาไทเดลิก แฮร์รี่แม็กควาย หรือไม่ว่าจะเป็นทางลุคชอก็ตาม ดูไม่ค่อยภาวะผวัง ไม่ค่อยต้องโฟกัสว่า เอ๊ะ คนที่ยืนเฝ้าเสาเฝ้าเส้นให้แมนยูเนี่ย เขาจะทำอะไรที่มันผิดพลาดง่ายๆ ทำอะไรที่มันไม่ควรทำหรือเปล่า ไอ้ลูกที่ประตูควรรับได้ เขาจะรับได้ไหม ไอ้ลูกที่เขาต้องเซฟจริงๆ เขาจะเซฟช่วยทีมได้หรือเปล่า ลัมเมนแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีคุณสมบัติที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจได้ มีความนิ่ง มีช็อตมี basic ของผู้รักษาประตูที่ใช้ได้เลย ลูกที่ไม่ควรพลาดเขารับได้หมด ไอ้ลูกง่ายๆที่เราเคยเห็นประตูคนเก่าประตูมือหนึ่งพลาดเนี่ยเราไม่เห็นจากเขาไม่เห็นสัญญาณอะไรแบบนั้นเลย ลูกที่เขาต้องเซฟเขาก็ทำได้ เนี่ยนี่คือความสบายใจที่เด็กผีไม่ได้รับมานาน2ฤดูกาลติดต่อกัน ก็ไม่ได้อยากโทษนะว่า ประตูคนเก่าเนี่ยมันไม่ดีเท่ารัมเมนแต่จากผลงาน ในการเซฟในการลงสนามที่ผ่านมา2ฤดูกาลมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว2ฤดูกาลน่ะมีแค่ช่วงแบบ 2-3 เดือนเท่านั้นน่ะที่อังเดโอนาน่าดีแต่นอกนั้นเนี่ยเราไว้วางใจเราพึ่งพาอะไรโอนาน่าไม่ได้เลย ลูกหมูหกลูกพลาดง่ายๆลูกนำไปซึ่งการเสียประตูมีให้เห็นเต็มไปหมดลูกเซฟมีไหมมีแต่ลูกที่มันเห็นส่วนใหญ่จะเป็นข้อผิดพลาดซะมากกว่า2นัดที่ผ่านมาราเมนแสดงให้เห็น ว่าเขาไว้ใจได้แต่หลังจากนี้เราก็ต้องดูกันยาวๆว่าราเมนจะรักษามาตรฐานแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแบบถาวรของแมนยูได้หรือไม่ แต่พี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่าด้วยบุคลิกของเขาที่นิ่งแล้วก็กล้าที่จะสั่งรุ่นพี่ในทีมกล้าที่จะแบบ ชี้นู่นชี้นี่ว่าเฮ้ยมึงต้องคุมอย่างนี้มึงต้องยืนอย่างนั้นกล้าที่จะออกเสียง แล้วก็กล้าที่จะแสดงให้รุ่นพี่เห็นว่าไม่ต้องห่วง มีอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้ถ้าเขาทำได้แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นผลดีกับทัพปีศาจแดง manchesterunited ของพวกเราที่ตามหาผู้รักษาประตู ต่อจากดาบิด เดเคอา คนที่มันสามารถช่วยทีมได้ ช่วยเซฟแต้มช่วยเซฟประตูให้กับสโมสรได้ หมดปัญหาตรงนี้ไปเนี่ยโหอยู่กันยาวๆลัมเมนเพิ่งอายุ23อยู่กันได้จนถึงนู่นน่ะ33 34ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น ตามดูกันต่อไป แต่สำหรับความรู้สึกของพี่อ้น ทรงดี ของดีแล้วก็ขอให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเด็กผีคิดเห็นยังไงกับเซนเนอร์รัมเมนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้มันคือการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เด็กผีเห็นสิ่งที่พี่อ้นเห็น ไม่ได้มาอวยเพราะลงสนามไปแค่2นัดเองไม่รู้จะอวยอะไรแต่ทรงมันได้ สิ่งที่เห็นน่ะมันดีแน่ๆ ขอให้พัฒนา ขึ้นมามากกว่านี้อีกโหแจ่มเลย